นะครับป้องกันทุกคนนะครับเนาะ
กาแฟมาแล้วพี่น้องกาแฟมาแล้ว
น้ำเยอะไหมครับ เยอะมากเพราะว่าวัด
พักเบรกครับผมอบรมขยะครับผม
นะครับพระเนาะพระหลายรูปนะครับต้องดื่มน้ำตลอดเนาะความเราเนาะ
ขยะสังคม กาแฟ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 
ที่ร้านมันมีอะไรมีโยมเนาะโยมนะครับมาถวาย
นะคะเราก็จะมีการขับเคลื่อนกิจกรรมนะคะร่วมกับในส่วนของอบตร่วมกับทางในส่วนของฝ่ายสาธารณสุขในชุมชนนะคะช่วยเรานะคะในการที่จะ ทำให้เป็นชุมชนการคัดแยกคัดแยกขยะต้นทาง นะคะที่เป็นต้นแบบของตำบลตะเคียนนะคะก็จะขออนุญาตพบปะเพียงแค่นี้ก่อนนะคะท่านนายกนั่งไม่ได้แล้วนะคะกับโทรศัพท์สองสายแล้วนะคะจะขอให้ นำทุกท่านนะคะเข้าสู่พิธีเปิดโครงการนะคะค่ะเรียนเชิญพิธีกรค่ะ
งานต่อท่านประธานค่ะ
อบรมขยะครับพี่น้อง อยู่
เรียนเชิญท่านประธานที่โต๊ะ
อบต ก็อยู่ตะเคียนหมู่หนึ่งครับ
รับรองบนเวทีนะคะ
ขยะขยะสังคม
ค่ะเรียนนายทองคำสนุนรำนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนดิฉันนางวัฒนาสายลุนปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนในนามคณะกรรมการผู้ดำเนินงานขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนในการคัดแยกขยะที่ต้นทางชุดที่สามในวันนี้ ตามที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้สนับสนุนงบประมาณเพื่อดำเนินการตามโครงการส่งเสริมการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนในการคัดแยกขยะที่ต้นทางชุดที่สาม องค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนได้ดำเนินการคัดเลือกชุมชนบ้านตะเคียนหมู่ที่หนึ่งเพื่อดำเนินการเป็นชุมชนต้นแบบในการคัดแยกขยะที่ต้นทางคือการลดปริมาณขยะและการส่งเสริมการคัดแยกขยะที่ต้นทางกลางทางคือการจัดระเบียบเก็บและขนอย่างมีประสิทธิภาพและปลายทางคือ ขยะมูลฝอยที่ได้รับการกำจัดอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการโดยใช้หลักสามชก็คือใช้น้อยใช้ซ้ำและนำกลับมาใช้อีก ประกอบกับปัจจุบันการบรรจุภัณฑ์ที่ใช้ห่อหุ้มสินค้าเพื่อการอุปโภคบริโภคเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ใช้เป็นวัสดุที่ผลิตจากวัสดุเพิ่มขึ้นส่งผลให้มีปริมาณขยะและวัสดุอย่างอื่นที่ย่อยสลายตามธรรมชาติได้ยากจึงเป็นสาเหตุให้มีขยะในปริมาณที่มากขึ้นเรื่อยๆจึงทำให้มีขยะที่เหลือตกค้างรอการกำจัดอย่างถูกวิธีเป็นจำนวนมาก สาเหตุมาจากการทิ้งขยะไม่เป็นที่ไม่มีร่วมของชุมชนในการคัดแยกขยะที่ต้นทางชุดที่สามขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่าน คณะกรรมการจัดงาน ท่านผู้ใหญ่หมู่หนึ่งและหมู่สี่ แล้วก็ท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียน ท่านคณะวิทยากรและผู้เข้าร่วม อบรมพร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติ และผู้แทนจากโรงเรียนตะเคียนนะครับอาจารย์ต๋องนะครับ ทุกท่านที่เคารพกับผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธาน พิธีเปิดโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนในการคัดแยกขยะต้นทางชุดที่สามในวันนี้จากการกล่าวรายงานของ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนจะเห็นได้ว่า
พี่ลี่พี่ลี่ ถ่ายรูปไปหน่อย
ครับก็ วันนี้ต้องกราบขอบคุณนะครับท่าน คุณพ่อคุณแม่พี่น้องชาวหมู่หนึ่งนะครับที่ได้ร่วมโครงการดีๆนะครับซึ่งก็ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนนะครับได้เล็งเห็น ทางหมู่หนึ่งนะครับโดยเฉพาะพี่น้อง ทางหมู่หนึ่งเรานะครับที่ มีความเข้มแข็งในเรื่องหลายๆเรื่องด้วยกันนะครับซึ่งตรงนี้เองทางองค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนนะครับต้อง มีความยินดีนะครับที่จะส่งเสริมให้กำลังใจนะครับหลายๆเรื่องแล้วก็ต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องขยะก็ดีนะครับก็คงจะให้ความร่วมมือด้วยดีนะครับเพราะว่า จากการที่หมู่หนึ่งเราได้รับโครงการตั้งแต่เริ่มต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นด้าน โครงการเศรษฐกิจพอเพียงของพัฒนาชุมชนนะครับแล้วก็หมู่บ้านน้ำวิถีนะครับแล้วก็จะมาโครงการ เศรษฐกิจ
ต้องขอขอบคุณท่านประธานนะคะที่ได้ให้เกียรติมาเปิดโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนในการคัดแยกขยะที่ต้นทางชุดที่สามในวันนี้ค่ะเพื่อเป็นเกียรติแด่ท่านประธานขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะเชิญ ท่านนายกพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะคะค่ะก็จะนำเรียน แขกผู้มีเกียรติก่อนนะคะก็ขอแนะนำค่ะ นายทองคำเฉลิมรามนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนค่ะ นายสงัดโพเงินค่ะท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนค่ะ ท่านปลัดนะคะนางมัทนาสายบุญปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนค่ะ ค่ะคุณหมอค่ะคุณหมอพงษ์นายสุรพงษ์ทองดาค่ะ ท่านผู้ใหญ่บ้านค่ะเจ้าของชุมชนนะคะนายกฤษดาจันดีค่ะ ค่ะ นายบุญธรรมสร้อยจิตค่ะผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ค่ะ นายทองพูนรัตนศักดิ์สิทธิ์ค่ะสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่เจ็ดนะคะ นางกอบคุณค่ะ ก็ นายนายพลค่ะจันทนามสมาชิกการบริหารส่วนตำบลหมู่หกค่ะท่านผู้ช่วยนะคะขอขอโทษนะคะไม่ทราบค่ะ สุวรรณ ค่ะคุณสุวรรณาค่ะ
ค่ะยืนด้านหลังเลยนะคะ ค่ะ ถ้าท่านผู้ใหญ่บ้านลงนามร่วมกับอบตแล้วนะคะก็คือถึงเวลานะคะอย่างเป็นทางการนะคะที่ทางท่านผู้ใหญ่จะต้องมีการขับเคลื่อนนะคะกิจกรรมการคัดแยกขยะต้นทางนะคะร่วมกับท้องถิ่นร่วมกับชุมชนนะคะแล้วก็ขอทำความเข้าใจนะคะว่าชุมชนหมู่หนึ่งของเราจะเป็นชุมชนต้นแบบนะคะในการคัดแยกขยะต้นทางนะคะของตำบลตะเคียนแล้วในอนาคตนะคะเราจะเป็นต้นแบบนะคะในการขับเคลื่อนในเรื่องของการคัดแยกขยะต้นทาง ในระดับอำเภอ นะคะ เกินนะคะตะกี้เห็นได้ยินสามครั้งเนาะไม่เป็นไรนะคะตบมือสามครั้งค่ะ ตบมือสี่ครั้งค่ะ ตบมือห้าครั้งค่ะ อ่าตบมือห้าครั้งเป็นจังหวะค่ะ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างนี้ค่ะเอาใหม่ค่ะตบมือห้าครั้งเป็นจังหวะค่ะ อ่าเก่งมากค่ะขอบคุณทุกๆท่านนะคะอ่าเดี๋ยวให้เวลาคุณหมอนิดนึงนะคะวันนี้นะคะเราจะอยู่ด้วยกันประมาณเที่ยงกว่าๆนะคะหนึ่งชั่วโมงต่อไปนี้นะคะก็จะให้ในส่วนของคุณหมอสุรพงษ์ทองดาให้ความรู้นะคะในเรื่องของการคัดแยกขยะต้นทางนะคะเฉลิมรำท่านกำนันนะคะบุญส่งจันทีท่านคุณหมอกฤษดาจันดีนะคะแล้วก็ท่านคุณหมอสุรพงษ์นะคะมาเสวนาเรื่องขยะในบ้านเราเป็นอย่างไร ให้คุณ ขอเสียงตบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ
นะครับครับขอบคุณท่านปลัดนะครับเรียนท่าน รองสงัดประเมินนะครับท่าน ผู้ใหญ่กฤษดาจันดีนะครับแล้วก็ทุกท่านเนาะหมู่หนึ่งนะครับผมไม่ค่อยได้มาฝั่งนี้เนาะนะครับฝั่งนี้ก็เป็นเขตของรพสตตะเคียนนะครับก็ วันนี้จะคุยเรื่อง การจัดการขยะนะครับเนาะขยะบ้านเราเนี่ยก็เยอะเนาะ ผมทำมาหลายปีแต่ว่าก็ยังมีขยะอยู่นะครับไม่ใช่ว่าหมดไปเนาะแต่ว่าพยายามหาที่ที่จะหาแนวทางหาวิธีการใหม่ๆนะครับว่าทำไงจะให้ชาวบ้านได้มีส่วนร่วมเนาะเหมือนโครงการเรานะครับเนาะ ขยะมาจากไหนครับขยะ มาจากไหนขยะมาจากเราไหมเออเราใช้ครับเราใช้มันจะเกิดขยะเนาะถ้าเราไม่ใช้มันจะเกิดขยะไหม ไม่เกิดเนาะแล้วมันเกิดขยะแล้วเราทำจะทำไงครับ ที่บ้านเราเรากำจัดยังไงครับ เผาใช่ไหม <laughs> เผาส่วนใหญ่จะเผาเนาะบ้านเราบ้านชนบทนะครับเนาะแต่ในเมืองเผาได้ไหมในเมือง ไม่ได้เนาะอ่าควันนะครับฝุ่นเนาะกลิ่นเหม็นนะครับเนาะอ่าวันก่อนนะผมผมไปสั่งป้าย inkjet แบบนี้นะครับเนาะอ่า อ่าเจ้าของร้านบอกว่าบ้านฝั่งตรงข้ามนะครับเผาขยะนะครับแล้วก็ควันมาแล้วมันเหม็นนะครับไอ้ไอ้คนอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นไงครับ เหม็นเนาะอยู่ไม่ได้นะครับก็ร้องเรียนกันเนาะแม้แต่เราก็จะให้คนไปซื้อนะครับถือปิ่นโตไปด้วยนะครับเนาะ นะครับจะสังเกตเห็นนะครับว่าเราไปข้างนอกเนี่ยผมจะเอาแค่คือถ้าไปซื้อกับข้าวข้างนอกเนี่ยเอาปิ่นโตไปนะครับให้ร้านใส่นี่มาให้เลยนะครับใส่ปิ่นโตมาให้เลยนะครับเนาะ นะครับ ทุกวันนี้เราไปโรงพยาบาลมีถุงพลาสติกไหมครับ มีถุงถุงยางให้ไหม ไม่มีเนาะเซเว่นมีไหมครับ ไม่มีบิ๊กซีมีไหม ไม่มีแล้วซื้อของมายังไงครับ ใส่ถุงผ้าเนาะ ถ้าลืมทำไงครับ ห่อมาเนาะ <laughs> ใครไปโรงพยาบาลบ่อยๆนะครับเนาะโอ้ยหอบยามาเนาะอ่านะครับหมอไม่มีถุงผ้าอยู่แล้วนะครับเนาะอ่า เยอะแยะเลยครับในห้างในเซเว่นมีไหมครับเซเว่น ไม่มีเหมือนกันเนาะอ่าไม่มีนะโลตัสก็ไม่มีนะครับแล้วทุกที่นะครับเนาะพยายามที่จะเลิกใช้ถุงพลาสติกนะครับเนาะอ่าให้เราใช้ถุงผ้าแทนนะครับเนาะ อ่าวันนี้มีเห็นผู้ใหญ่ว่าจะทำการจะตั้งคณะกรรมการด้วยเนาะอ่าต่อไปพวกเรามีอะไรครับ มีธนาคารขยะเนาะมีที่พักขยะนะครับก็จะเอาพวกเรานี่แหละมาเป็นกรรมการนะครับในการทำธนาคารขยะเนาะเหมือนที่รพสตบ้านสกลทำนะครับเนาะ ของรพสตบ้านสกลก็จะมีธนาคารขยะเหมือนกันนะครับเนาะก็จะมีคณะกรรมการอันนี้ทำตั้งแต่เริ่มแรกนะครับเนาะผมก็เชิญหลายๆคนนะครับมาตั้งคณะกรรมการในการจัดการขยะของ หมู่บ้านเรานะครับเนาะ อ่านะครับอันนี้เรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะผมเอาภาพมาให้ดูเนาะบ้านเราก็มีนะครับป้ายชื่อเนาะป้ายชื่อบ้านนะครับเนาะบ้านเรามีไหมมีเนาะเห็นทำสวยงามอยู่บ้านเรานะครับเนาะอ่ามีรั้วไหมบ้านเราก็รั้วอย่างดีนะบ้านบ้านตะเคียนหมู่หนึ่งนะครับเนาะอ่าเมื่อพระท่านดื่มเนาะฉันเสร็จแล้วก็นี่ครับรวบรวมในวัดนะครับเนาะอ่ามีที่พักขยะให้ด้วยนะครับเนาะอย่างดีเลยนะครับ
เอาหยิบ ตาตาตา
นะครับ
อ่ะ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 เต็มเต็มเต็ม
บ้านเรานะครับเนาะบ้านเรานะครับถ้าเราจะคัดแยกขยะนะครับเอาง่ายๆเนาะ
โอนตินบ่ โอนตินพี่โอนติน
เอาถุงปุ๋ยนะครับเนาะมีถุงปุ๋ยอยู่แล้วนะครับเนาะเอามา คัดแยกขยะเนาะในบ้านเรานะครับ แยกให้มันชัดเจนเนาะอันนี้ขวดน้ำอันนี้ขวดพลาสติกกระดาษแล้วก็กระป๋องนะครับเนาะ คัดแยกไว้เวลาแม่ค้ามาขายมาซื้อเนาะมาซื้อขยะก็จะได้ขายง่ายแล้วไม่ต้องเสียเวลาในการคัดแยกนะครับเนาะ
โอนตินโอนติน แมนหยิบหยิบกาแฟให้พี่
ก็ให้เวลาผมกี่นาที
มาแล้ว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  เออ
เตือนผมด้วยนะถ้าผมพูดเกินนะครับ ขุดแล้วก็มาใส่บ่อไว้เนาะต่อไปนะครับ ถ้าเรามีเศษอาหารนะครับเอาไปผสมกับกับขี้วัวนะครับเนาะแล้วก็ไปใส่ไว้ในบ่อนะครับเนาะแล้วก็เอาไส้เดือน เอาไส้เดือนไปให้มันกินนะครับเนาะจากเศษอาหารที่เราเมื่อกี้เอาไปให้ไก่ให้หมูให้หมาให้แมวนะครับเนาะเอาไปเลี้ยงไส้เดือนนะครับเนาะลองทำดูนะอ่า บ่อนะครับบ่อซีเมนต์เนาะบ่อ ที่เราเลี้ยง ที่เราใช้เนาะบ่อซีเมนต์อันละแปดสิบบาทนะประมาณนั้นนะครับ
กาแฟมาตื่นซ้ำ
แต่พอดีไม่มีรูปให้ดูนะครับเนาะ
เอาพี่แดงว่าไงครับ
เศษอาหารนะครับเศษอาหาร ทำอะไรนะทำปุ๋ยอินทรีย์นะครับเนาะขุดหลุมนะครับขุดหลุมแล้วก็
พักเบรกเสร็จกลับบ้านครับ
เอาเอาถังน้ำนะครับเนาะถังน้ำแล้วก็ตัดก้นนะครับเนาะเศษอาหารแล้ว
พักเบรกเสร็จกลับบ้าน อู้ฝนตกใส่กระเป๋าแล้ว
ถ้าใครบ้านใครไม่มีไม่มีสัตว์เลี้ยงนะครับเนาะเราก็เอาไปทิ้ง
โอ้ โหยังอยู่ในโฮมอยู่
ทิ้งใน ในถังถังตัวนี้นะครับแล้วก็เอาฝาปิดนะครับเนาะอ่ามันก็จะกลายเป็นปุ๋ยเนาะอยู่ข้างล่างนะครับเนาะข้างบนนั้นก็ปลูกผักได้นะครับ อ่าอันนี้การรณรงค์เนาะในบ้านเราก็รณรงค์มาต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับเนาะอ่า นะครับ อ่าทุกปีนะครับทุกปีเนาะแห่เทียนนะครับทางอบตเนาะก็จะมีขบวนแห่เทียนนะครับเนาะอันนี้ที่ช่วยกันทำเนาะที่ตำบลตะเคียนของเรานะครับเนาะจะขบวนขยะไปนะครับไปประกวด
ในกาแฟกาแฟ
เนาะเทียนขบวนในงานวันแห่เทียนเนาะก็ได้รางวัลทุกปีนะปีที่แล้วรู้สึกว่าจะได้รางวัลอยู่นะครับเนาะก็ไม่ใช่ปีที่แล้วปีก่อนนู้นนะครับเนาะ ก็ได้รางวัลอยู่เนาะก็มีเจ้าที่ไปนะครับเนาะพวกกล่องนมเนาะเอามาทำหมวกนะครับเนาะ
กาแฟ
แบบนี้นะครับเนาะ ว่าเรามีกล่องนมไหมมีเนาะกล่องนมที่ลูกหลานเรากินเนาะอ่านะครับฝาก็มีนะครับเนาะอ่าเอามาทำไว้ประดับตามบ้านก็ได้เนาะตกแต่งบ้านเราเนาะดูสวยงามนะครับเนาะอ่านะครับอันนี้กล่องนมเนาะอ่านะครับ ปกติขายได้ไหมกล่องนมขายได้ไหมครับ เคยขายไหมกล่องนมเขาซื้อไหม
พักเบรกสอง
ไม่ซื้อเนาะอ่าแล้วเราเอาไปไหนครับถ้าเขาไม่ซื้อ เผาเอาไปไหนก็เผาเนาะ เผาอย่างเดียวเลยเนาะมันง่ายเนาะเออมันง่ายไม่รู้จะทำไงเนาะเออ นะครับ เออ
ไหนขนม
เนาะ ก็ เวลามีงานเนาะบ้านเราเนาะถ้าขึ้นบ้านหรือว่ามีงานอะไรในบ้านเนาะอ่า เราเปลี่ยนสังฆทานใหม่นะสังฆทานเนี่ยเราไปซื้อไหม หรือเออเราเปลี่ยนสังฆทานใหม่เนาะ
สองชิ้นไม่ได้ป่ะพี่
จากสังฆทานที่เราซื้อเป็นชุดละร้อยเนาะร้อยกว่าบาทนะค้รับเนาะ
โอ ย
อ่าอันนี้ที่เราปสกนะ อ่า สังฆทานผมจะไม่เป็นไม่เป็นของแบบนั้นนะครับสังฆทานผมจะเป็นต้นไม้
อือหื อ
นะครับเนาะซื้อไม้ผลให้พระนะครับเนาะ ซื้อละมุดมังคุดลำไยก็วง รถพ่วงก็เฟืองก็ไปอะไรไปให้หลวงพ่อเนาะไปถวายพระนะครับเนี่ยพระก็ได้ไปปลูกที่วัดด้วยนะครับเนาะ นี่สังฆทานของผมจะเป็นแบบนี้นะสังฆทานที่อบตบ้าน
อื้อหือใช่เลยใช่เลย
นะครับเนาะจะเป็นต้นไม้นะครับเนาะ จะไม่ใช่สังฆทานที่เป็นของนะเพราะว่าสังฆทานแบบนั้นเป็นไงครับหลวงพ่อไปก็แกะมี เหมือนเดิมเนาะไปแกะบางของของบางอย่างมันก็อายุเรื่อยเนาะเหมือนที่ออกข่าวนะครับเนาะ
เบิ้ลสองมาได้เปล่า
สังฆทานมันไม่นานนะครับเนาะลองเปลี่ยนแนวคิดใหม่นะครับเอาสังฆทานต้นไม้นะครับไม้ผลไปถวายพระนะครับ นะครับเนี่ยนะครับเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าเวลาผมจะซื้ออาหารนะครับผมจะใส่ปิ่นโตนี้นะครับเนาะอ่า
พักเบรกแล้วกลับบ้านครับผม ฝนตกแล้ว
มันจะมีเศษอาหารอยู่ใช่ไหมครับเศษอาหารเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับเนาะทำน้ำหมักชีวภาพนะครับเนาะอ่ามีถังไหมมีถังสองร้อยลิตรหรือไปซื้อเองก็ได้เนาะถังได้นะครับที่ตะเคียนเรานะครับเนาะเดี๋ยวหมอก็จะส่ง
ไม่ใช่แล้วไม่ต้อง วันนี้อบรมอ่าโครงการ มีส่วนร่วมชุมนุม
โรงพยาบาลไปกำจัดต่อนะครับเนาะ
ชุมชน คัดแยกขยะ
ขยะติดเชื้อนะครับจะมีบริษัทมามาซื้อนะครับ
ครับโครงการ
ไม่ใช่มาซื้อ มารับไปกำจัดเนาะ
รีไซเคิลขยะครับผม
เราต้องเสียเงินนะขยะติดเชื้อเนี่ยเราต้องเสียเงิน
เฮ็ดจั่งใดก็ กับขยะ
กิโลละสิบสองบาท
ให้ถูกต้องอืม
นะครับนี่ที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลกับเชิงนะครับส่งขยะให้กับบริษัทครั้งหนึ่งครับ หลายกิโลนะครับเราเสียตังค์ไปนะครับปีหนึ่งเป็นแสนนะครับ
ครับครับ
นายกครับ
นะครับ
ครับผม
ถูกถูกต้องครับโอเค
คนที่สองนายอภัยสิริพจน์ครับ
เอออันนี้คือคือชุดแรกนะครับที่เราไปอบรมประชุม รับโครงการนะครับรับจากโครงการอยู่ที่อบตเนาะแล้วก็เรื่องหันจะสิเลือกใหม่นะครับเรื่องหันจะสิเลือกใหม่ เออ
สนิทพจน์ครับ
สีแดงยังบ่เห็นเพิ่นบอก หน้าวีเปลี่ยนสีใหม่
ครับผม คนที่สามครับ นายสนองอบอุ่นครับผม
เนาะ
นะครับก็ยินดีนะครับกับทางที่ว่า ชุมชนตำบลของเรา จะได้มี ที่ไม่มีขยะนะครับ โดยเฉพาะหมู่หนึ่งนะครับก็ขอ สนับสนุนนะครับให้ท่าน ได้เป็นตัวอย่างก่อนนะครับผมเองก็ยินดีด้วยอยากให้ทุกหมู่นะครับปลอดขยะและก็จะได้ ทางให้ท่านนายกได้มีงบประมาณนะครับให้ปีนี้ให้หมู่หนึ่งต่อไปก็ หมู่สองหมู่สามหมู่สี่ก็เป็นลำดับนะครับก็ขอแสดงความชมเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านกำนันนะคะท่านก็และท่านมีแนวทางหรือเตรียมแผนไว้ว่าจะดำเนินกิจกรรมนี้อย่างไรค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับก่อนอื่นก็เรียนท่าน สมิตานะครับท่านศรีรัตนนนท์นะครับท่านนายกทองคำเฉลิมลำท่านกำนันประสงค์จันทีคุณหมอสุรพงษ์ทองดานะครับ ที่สำคัญท่าน เกษตรดำเรานะครับก็มาร่วมนะครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ แต่บอกไทยบอกลาวลองไทยเป็นยังไงเนาะ โอ้ยบอกแต่ลาวหลายฝ่ายกันนะนะครับมีพี่น้องเซลมานะครับ นะครับสำหรับความพร้อมนะครับเกี่ยวกับความพร้อมในชุมชนหรือว่า ผู้นำนะครับ ผมว่าเป็นเรื่องท้าทายนะท้าทายมากนะครับเกี่ยวกับที่ ตะเคียนหมู่หนึ่งนะเป็นเป็นงบประมาณค่อนข้างสูง สี่แสน นะครับสี่แสนนะครับ ที่สำคัญคือความท้าทายมันอยู่กับ ตัวผู้นำเพราะว่าผู้นำเนี่ยโครงการมาเนี่ย เราจะ ทำได้ดีขนาดไหนนะครับคุ้มค่ากับงบประมาณที่เขาลงมาไหม นะครับ ที่สำคัญก็อยู่กับพี่น้องเราเนี่ยทุกครัวเรือนนะครับต้องให้ความร่วมมือ นะครับเห็นวันนี้เราตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อจะ เป็น เรียกว่า หัวเรือใหญ่ของแต่ละคุ้ม ในการขับเคลื่อน ทำยังไงบ้านเราจะสะอาด นะครับ หลังจากเพราะว่า
โอ้คนใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ ครับครับ บอกยางแห้งเลยครับผมคนใหญ่ โจ้กับบาเดียวเลย ชาวบ้านตื่นพ้นไงครับผมไปอยู่หน้าเวทีเลย
อย่าให้ยุคุ้มรัตนาเด้อว่ะ อันนี้หน้านี่ชื่อเรามาเลยแหละ เอาปากนะฮะอย่าอย่าให้ยุคุ้มรัตนาเด้ออย่าอยู่ดีเด้อ
อือ สุดยอดครับสุดยอด ฝนตกหนักแบบนี้นี่หาเบิ่งได้ยากครับผม สังกะสีนี่ แทบทะลุเลยครับ โอ้โห เบิ่งเขาเด้อพี่น้องเอ้ยน้ำท่วมเลย ลมแตกซะเลยครับ เอ
กดไลค์
อ หากบอ
กดไลค์ก่อนค่ะที่สองกดไลค์กดไลค์ก่อนนะคะ กดไลค์ค้างไว้ค่ะ
ชาวบ้านตื่น มาอบรมขยะครับผมอยู่ตะเคียนหมู่หนึ่ง
ไลค์ก่อนนะคะ
แลนไป จุ่มกันจะมองเดียวเลยยานเปียกฝน
ภาพที่สาม ภาพที่สามนะคะกำกำปั้นมือขวาเนาะแล้วก็เฮพร้อมกันค้างไว้นะคะหนึ่งสองสามเฮ อ่ะค้างไว้ก่อนค่ะ
ตกมามันบ่เคยได้ตก มันอดไว้โดนแล้วตั้งแต่หน้าแล้ง
ค่ะขอบคุณพวกท่านมากค่ะค่ะท่านผู้ใหญ่จะต่อไหมคะไม่อยู่ไหม หรือยังไง ต่อไหมคะกินข้าวเลยอ่าตอนแรกท่านผู้ใหญ่จะพบปะนะคะตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วเนื่องจาก สู้เสียงฝนไม่ได้เนาะท่านผู้ใหญ่เนาะเดี๋ยวค่อย อ่าเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวทานข้าวนะคะ
นะครับหัวหน้าดำบอกยังว่าพี่น้องบอโอเค ครับแล้วโทรมาด่วนเนาะ
อ่าครับผมหลังจาก
เออ
พี่น้องเศร้าตื่นก็
มาด่วนมาด่วนนะครับเกี่ยวกับโครงการรีไซเคิล
แห่กันออกมากินข้าวกินน้ำครับผม
เราสามารถมอบพี่น้องได้
จัดอบรมโครงการขยะ
เอาอย่างนี้เรื่องคุณป๋อง
รีไซเคิลครับผม
เพราะว่ายังไงก็ชุดของคณะครูของโรงเรียน
วันที่สิบห้าเดือนตุลาคมพศสองห้าหกสาม
ผมขอกรรมการร่วมขยะ
ครับ
หกท่าน เอาครูหนึ่งนักเรียนเอามานักเรียนก็ได้เนาะ นะครับ
ผู้ใดหิวข้าวก็ไปกินข้าวกินน้ำนะครับเออเขามีโต๊ะจีนครับผม
เป็นนักเรียนเป็นคนแจกอาหารไปด้วยนะครับ เพราะว่าของเขาเขาเขาจะได้ซื้อให้เขาจะช่วยคิดตรงนี้เลยก็ได้ แต่ละชื่อคณะกรรมการเกี่ยวกับการขับเคลื่อนเรื่องขยะ
มาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้ว
คัดแยกขยะ
บอกสอง
คัดแยกขยะ
ไปกินข้าวนะครับแม่ ฮะ บ่
เออเอาพี่น้อง
บ่ไปดอกที่ไปทอดไข่กินที่บ้านดอก
พี่น้องเขาเขาอยู่ด้านหลังเด้อ เอาโต๊ะอยู่ด้านหลังไปตั้งพี่เออไปไปตั้งพี่เด้อ แต่ก็เขายังหลายอยู่นะครับหลายโตอยู่ด้านทิศตะวันตกศาลาเฮานี่แหละเออไปทางด้านนี้เด้อ
ค่ะหนูหนูนักเรียนทานข้าวก่อนนะลูกทานข้าวก่อนลูก อ่าท่านคุณครูพาเด็กนักเรียนทานข้าวก่อนนะคะกับข้าวเหลือเฟือค่ะวันนี้ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีกับข้าวนะคะค่ะก็สุดท้ายสุดนะคะในนามของ